โอ้เย็น
ขากลับนะครับวันนี้
อ๋อเขาขึ้นตรงนี้
เออ อ๋อเขาลบกัน
อ๋อหลบเหรอ
เออ <laughs> ขอให้บรรยากาศนะครับ คุณ บรรยากาศ ขากลับนะครับตอนนี้
ซื้อครกแบบพับมา
มีครกแบบพับเหรอ
ไม่ได้สั่ง ไม่มีเอ้ย ไม่ใช่คิตตี้ฉันดำแดงไม่เห็น ลองอ้วนมันก็จะ
โอ้โห
อัดนะ
กำลัง
นั่ง
ช่วงที่กำลังนักท่องเที่ยวกำลัง
มันไม่เหมือนตอนขึ้นนะเฮ้ย
ขากลับ <laughs> ก็ทยอยกันลงเขาช่วง10 โมง อ๋อระวังระวัง <laughs> ข้างหน้าก็มีอีก2 คันนะครับตอนนี้
โอ้ย
บรรยากาศ ตึ๊ดโอ้โหเลี้ยวซ้ายอ้าว เลี้ยวเข้านี้นะฮะ
เอ้ยแต่มาทางนี้ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ทางชันโอ้โหโอ้พี่โอ้โหฝีมือดี
น่ากลัว
เริ่มชันนิดนึง โอ้ลงนิดนึงนะครับระวังครับระวัง ครับ จับดีๆจับดีๆ
อ้วน ลงนั่งยากกว่าตอนขึ้นนะ
โอ้ระวัง
พ่อ
โอ้โหลุงสุดยอด <laughs> หลบหลบ
แม่ดิฉันตื่นแล้ว
หลบเก่งครับ เอาเลยครับ นี่ เอาแล้วเมื่อกี้หฤโหดนิดนึง <laughs> ติดโค้งครับ สายไฟเรากำลังออกจากหมู่บ้านนะครับตอนนี้หมู่บ้านใต้ทางเข้า ฝั่งนี้ก็จะเป็น <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขา คันนาก็ไปแล้ว ไม้เนี้ย ก็จะ ไป โอ้มีโซลาร์เซลล์ด้วย โอ้ นู่นเนี่ยเห็นไหมบนเขาจะมีบ้านน่าจะเป็นที่พักไหม โอ้สูงมากมีลมนะครับ บรรยากาศขาลง ฝุ่น มีทั้งฝุ่นมีทั้ง ทางหาด้วยหัว แล้วเรากำลังจะ
ซักได้หัวลงกลับ
จุดวิกฤตก็คือการลง
อุ้ย
หักศอกแล้วก็ลงครับตอนนี้ ทางโค้งครับ โค้งโค้งโค้ง นี่
ลงไม่เร็วเพราะมีหน้า
แต่ถือว่าวันนี้มาแบบซอฟๆเบาๆขาลงแบบ ไม่ต้องแรงมาก
มารถเรา มีเส้นทางยังได้ยิน ว้าย
จะได้ยินเสียงวิดวัดเป็นเรื่องปกติ
นี่แต่ฉันคนเปลี่ยนรองเท้าฉันเอามาฉันไม่เปลี่ยน
บรรยากาศข้างทาง นี่ฮะ เขาเป็นลูกช่วย แล้วก็ลงอีกครับตอนนี้ ฝั่ง นี่ก็น่ากลัวนิดนึงนะ <laughs> อย่ามองไปข้างล่าง รู้สึก น่ากลัวน่ากลัว ชัวร์ปลาไผ่ปลาไผ่ ข้าง สัญญาณเตือนภัยครับไม่ใช่สัญญาณหลบกัน ขาลงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราลำบากนิดเพราะว่าเราอยู่ข้างหลัง <laughs> ฝุ่นตลบนิดนึง รอเข้าไปก่อนนะครับรอให้ฝุ่นเขาจาง ข้างหลังกินฝุ่นดีกว่า โอเคเบาแล้ว ไม่มีฝุ่นแล้ว ขาลงอีกแล้ว ครับ นี่สามารถ สวนกันได้แล้วก็เบรกนิดนึง อากาศยังรู้สึกเย็นๆเช้า ไม่คลายร้อนนะ เก็บเห็ดมา เก็บของป่า นี่ก็ เสียวๆนิดๆนะ ก็แบบรถเกิด เสียวๆก็ สะพานลี เส้นทางปลอดภัยไปได้โค้งครับโค้ง มองเป็นวงกลม แล้วก็โค้งแล้วก็ลง อุ้ยแล้วก็ลงอย่างแรงลงอย่างแรง
เรามาจากฝั่งนู้นปะข้างบนนั่นเนี่ย
ครับเส้นนี้อันนี้ ขาลงนะ เบา ยังรู้สึกมีความเย็นอยู่นะตอนนี้ ต้อง เบรกอย่างเดียวค่อยๆไป จะเห็นภาพความ สูงแล้วก็ความชัน ขาลงก็จะแบบ ลงลึก ลงด้านล่าง
ยางรถไฟ
นี่แหละ หน้าฝนนี่ไม่ต้องเลย <laughs> คิดภาพไม่ออกเลย
เข้ามาแล้วฝนเละ
โอ้ ก็ถือว่า ซอฟ
ไปไหนไปไหนได้ยัง
อ๋อโอเค โค้ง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  โค้งหักศอกแล้
<laughs>
วก็ เลี้ยวโค้งซ้าย คอนกรีตมาช่วยนิดนึงนะฮะ นิด
เย็นมาก
อากาศยังเย็นอยู่เลยเช้าโอ้ มอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ
ตาก็คือหัว
ใช่มั้ง อีกประมาณไม่เกิน5 หรือ 10 นาทีนะครับจะถึงนะ ปลายทาง ปั่นไป9 นาที ชนะ ต้นไม้
เยอะมาก
สวย ฝุ่นไม่ค่อยมีแล้ว มันกดอากาศในเนียงที่มันสูงมัน
รู้สึกหูเวอร์
เดี๋ยวก็หาย
ไม่มี
เป็นลูกทอกโอ้ต้อง
ว้าวไปแม่นั่งอยู่นี่
หลบดีๆ ระวังจับแน่นๆ
อะไรป่า
ปลาไผ่ปลาเล็กๆ ใช่ครับ ยังไม่ถึงจุดหมาย ถึงจุด โอเคน่าจะถึงที่เปล่าแล้วปลายทางเป็น คอนกรีตข้างหน้า น่าจะ น่าจะใกล้แล้ว อึบอึบอึบ สุดท้ายสุดท้ายแล้วมัน โอเค เราก็จะเป็นทางคอนกรีต สบายขึ้นแล้ว แต่ก็หวาดเสียวอีกแล้ว ขาลง โค้ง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 หมดแล้ว
อยู่
เป็นทาง ก็ คอนกรีตมาช่วยไว้ สัญญาณ แจ้งเตือนข้างหน้า ว่ารถกำลังจะมา ค่อย ไป ค่อยไต่ลงไปเรื่อยๆ จากที่ขึ้นค่อยไต่ลงไต่ลงเรื่อยๆ ตามลำดับ โค้งซ้าย โค้งซ้าย ออก ก็ตามมาเจออีกคัน เป็นสามคัน ทางที่โหดมันก็ สุดๆ
โอ้ยลุกขึ้นนี่ลง มันเรียบ อันนี้มันทางชัน
เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ <laughs> ต้องเจอความอุปสรรคนิดนึง แต่แล้วก็ผ่านมาได้ แล้วก็กำลังจะลงไปเรื่อยๆ